ชนาธิปโคตรฟินคัมแบ็กช่วยฟรอนตาเล่เก็บ 3 แต้ม ยืนยันทุกอย่างกำลังดีขึ้น รับซัปโปโรยังคงอบอุ่นเสมอ ด้านโอนิกิซูฮกในความพยายามจนคว้าชัยชนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็ม ถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยที่นัดล่าสุดเก็บ 3 แต้มได้ พี่เจชนาธิปได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงและเล่นไปถึง 74 นาทีด้วยกันไปพูดถึงกันหน่อย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มถึงเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกนะครับในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดบ้านเจอกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเกมนี้แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามจริงๆนะครับเพราะว่าพี่เจชนาธิปสงกระสินหายจากอาการบาดเจ็บพร้อมจะกลับมาลงสนาม ขณะที่ซัปโปโรเนี่ยได้ตัวสุภโชค แต่สุภโชคยังไม่สามารถลงสนามได้ ต้องรอลงทะเบียนหลังจากวันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ เกมนี้อย่างที่ทราบพี่เจหายเจ็บกลับมา ตอนแรกอย่างที่ผมบอกเขามีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ใน squad ทีมฟรอนตาเล่เยอะมากๆ เพราะการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดเนี่ยพี่เจทำได้ดีและไปถูกใจโทรุโอนิกิ แล้วก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเกมนี้พี่เจกลับมาเป็นตัวจริงเลยนะครับวันโอนิกิเนี่ยจัดทัพระบบเดิมเลยคือ 4-3-3 นะครับประตูจองซองเรยอง แนวรับเนี่ยมีโชโกะทานิกุจิ ชินทาโร่คุรุมายะ แล้วก็เอาเคนโตะทาจิบานาดะไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะ แบ็กขวามิกิยามาเนะแดนกลางเนี่ยเรลตะโอชิมะไดยะโทโนะยาสุโตะวากิสกะ พี่เจออกสตาร์ทเป็นปีกซ้าย ขณะที่หน้าเป้าเป็นเคชิเนน ขวาเป็นอากิโรอิเอนากะนะครับ ส่วนซัปโปโรก็มาในชุดเต็มเหมือนกัน ก็มีฟุกุมุริ อาราโนะ มีชินโซโคโรกินะครับ มีชุนตะทานากะ ก็มีอดีตเพื่อนร่วมทีมพี่เจชนาธิปมาหมดนะครับ ซึ่งเกมนี้โอ้โหฟินตั้งแต่พี่เจกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งแล้วนะครับ แต่เกมในครึ่งแรกต้องยอมรับว่าอึดอัดกับตำแหน่งปีกซ้าย ซึ่งไม่ค่อยคุ้นชินสำหรับพี่เจนะครับเขาก็ยังไม่ค่อยมีบทบาทเยอะเท่าไหร่ แต่พอได้บอลเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะครับจากจังหวะที่เอาตัวรอดได้ แต่พอครึ่งหลังเนี่ยต้องยอมรับว่า โอนิกิปรับทัพได้น่าสนใจ ขยับพี่เจมายืนตรงกลางเนี่ยโอเคขึ้นเลยครับจังหวะการเอาตัวรอดลากเลื้อย สร้างสรรค์เกมดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรก และดูเหมือนว่าพี่เจชนาธิปเริ่มจะปรับเข้ากับระบบของฟอนตาเล่ได้ดีขึ้น แต่เกมนี้ก็ยังต้องยอมรับพี่เจยังมีปัญหาในเรื่องของการยืนตำแหน่งการวิ่งหาช่องที่ยังเป็นสิ่งที่เขาต้องปรับ ผมว่าถ้าเขาปรับจุดนี้ได้น่าจะสร้างความแตกต่างได้เยอะขึ้นนะครับ และเกมนี้ที่น่าสนใจคือเขาเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นจากโทรุโอนิกิไปถึง 74 นาทีถือว่าเยอะมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันเนี่ยวันนี้ซัปโปโรมาดีนะซัปโปโร pressing ใส่เล่นแบบสนุกมากนำฟอนตาเล่ก่อนถึง 2 ครั้ง แต่ด้วยการที่ซัปโปโรเนี่ยเขาเป็นทีมที่ใช้พละกำลังเยอะครับคุณผู้ชม และกองหลังอ่ะไม่ค่อยดีครับพอ เรี่ยวแรงหมดเห็นได้ชัดฟอนตาเล่โหมบุกใส่ก็เรียบร้อย แล้ววันนี้ต้องชื่นชมว่าอากิฮิโร่ อิเอนากะครับโอ้โห โคตรเก๋ายิง2ลูกอย่างเหนือ แล้วก็ยูโคบายาชิที่ลงมาเป็นทีเด็ดตีลังกายิงลูกนั้นนะโคตรสุดครับนี่คือ2ตัวเก๋าของฟอนตาเล่ที่แบกทีมได้เป็นอย่างดีก็ฟอนตาเล่ชนะไปด้วยสกอร์5-2นะครับสถิติของพี่เจในเกมนี้เนี่ยเล่นไป74นาทีนะครับผ่านบอลทั้งหมด35ครั้งผ่านบอลเข้าเป้า30ครั้งจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้าย1ครั้งคอสบอล2ครั้งแท็กเกิลทั้งหมด1ครั้งแท็กเกิลสำเร็จ1ครั้งบล็อกลูกยิง3ครั้งแย่งบอลคืนสำเร็จ1ครั้งทำฟาวล์2ครั้งวิ่งระยะทาง 8.3 กิโลเมตร สปรินต์18 ครั้งมากที่สุดในทีมเป็นการคัมแบ็กที่โอเคนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เพราะเขาต้องมีส่วนร่วมกับเกมให้มากขึ้นกว่านี้รวมถึงต้องสร้างสรรค์เกมรุกให้กับฟอนตาเล่มากขึ้นกว่านี้แล้วกันแต่โดยรวมแล้วหลังจากหายไป9เกมและกลับมาเนี่ยผมมองว่าก็โอเคขึ้นนะจากการที่เขาได้ลงสนามและเป็นตัวจริงแล้วก็ได้รับโอกาสจากโทรุโอนิกิค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็ทำให้พี่เจชนาธิปมีความมั่นใจมากขึ้นและการดูจากสีหน้าแววตาลงเล่นไป74นาทีก็โอเคแต่พี่เจก็ต้องปรับตัวแล้วก็เล่นให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมจะได้เป็นตัวหลักของฟอนตาเล่ยาวๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปในเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับจากนั้นนะครับไปดูเรื่องราวของพี่เจชนาธิปหลังจบเกมกันหน่อยที่พาฟอนตาเล่เอาชนะซัปโปโร 5-2 ซึ่งเป็นทีมเก่าเนี่ยพี่เจพูดว่าไงบ้างเขาบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากทีมเนี่ยเสียประตูก่อนแต่ก็กลับมาชนะได้และมันก็มีความสนุกของเกมฟุตบอลอยู่แล้วเพราะทั้งสองทีมเป็นทีมที่เล่นเกมรุกและมีการ transition ที่ไวมาก พี่เจยังได้พูดถึงการได้เจอซัปโปโรทีมเก่าด้วยเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนๆในสนามแล้วก็โดนเพื่อนเตะแล้วก็หัวเราะบางทีบอลหยุดเพื่อนก็เข้ามาคุยว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนว่ายังมีความอบอุ่นเสมอเพราะเขาอยู่ซัปโปโรเป็นทีมแรกและเพื่อนๆทุกคนยังอยู่ในทีมอยู่ตอนนั้นได้มาเจอกันก็รู้สึกดีพี่เจบอกว่าตอนที่เรียกความฟิตเนี่ยไม่มีความสุขสักวันคืออยากลงสนามมากเลยคือแบบรู้ว่ามาก็ต้องไม่ได้เห็นลูกบอลบางทีก็เห็นแค่จักรยานแล้วก็ปั่นไม่ได้ปั่นแบบชิวๆแต่ปั่นแบบเหนื่อยมากบางทีก็วิ่งอย่างเดียวมันรู้สึกแบบเราเป็นนักฟุตบอลถ้าไม่เจ็บมันก็น่าจะดีพอได้กลับมาลงเล่นเขามีความสุขในการฝึกซ้อมทุกวันเหมือนได้เตะบอลทำให้รู้สึกว่าเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นการเล่นของทีมตอนนี้ก็เริ่มรู้จังหวะของเพื่อนมากขึ้นและเพื่อนก็เริ่มรู้จังหวะของเรามากขึ้นก็รู้สึกดีใจตอนนี้สนุกมากกับการเล่นฟุตบอลนะครับเห็นพี่เจชนาธิปยิ้มแย้มก็โอเคนะแล้วเนี่ยผมดูไปผมฟินไปอ่ะเวลาที่พี่เจได้เจอเพื่อนเก่าอ่ะเขาโดนอาราโนะโดนฟูไกหนักมากนะ แต่มันคือในเกมครับหลังจบเกมเขาก็ไปทานข้าวกันคือเป็นภาพที่โอเคครับแล้วพี่เจเขาก็มืออาชีพสุดๆคือการที่เห็นพี่เจชนาธิปลงเล่นในทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ลงเล่นในเจลีกอ่ะมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วคุณก็ดูฟุตบอลเกมนี้ดิโคตรมันอ่ะเล่นกันโคตรเร็วอ่ะและ transition กันไวจริงๆใครพลาดเสร็จใครพลาดเสร็จอ่ะมันเป็นบอลคุณภาพมากครับและการที่มีนักฟุตบอลไทยอยู่ในเกมระดับคุณภาพแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดอย่างมากก็หวังว่าพี่เจเนี่ยจะไม่เจ็บแล้วนะจะได้ลงสนามยาวๆคือโอนิกิเนี่ยผมพูดตามตรงเขาชื่นชอบในฝีเท้าของพี่เจนะเขาคุยกับพี่เจชนาธิปตลอดครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วเขาก็วางตำแหน่งให้กับพี่เจชนาธิปคือหลังจากนี้โอนิกิจะให้พี่เจชนาธิปลงเล่นแบบเต็มที่มากขึ้นแน่นอนอยู่ที่ว่าพี่เจชนาธิปจะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ดีแค่ไหนแต่โอนิกิพร้อม support พี่เจชนาธิปอยู่เสมอแน่นอนอันนี้ยืนยันเลยนะครับขณะที่โทรุโอนิกิกันหน่อยพูดหลังจบเกมนะครับที่ชนะซัปโปโรแบบสุดมันโอนิกิบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากที่จริงชนะเนี่ยมันก็ยากมากมันเป็นการที่โดนยิงประตูก่อนแต่เขาภูมิใจที่นักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนมีความอดทนและเล่นฟุตบอลในแบบของตัวเราเองนักเตะทุกคนที่ลงสนามในช่วงต้นเกมและนักเตะสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมทำให้ฟรอนตาเล่ดีขึ้นนอกจากนี้เนี่ยขอบคุณแฟนบอลที่เชียร์ท่ามกลางสายฝน โอนิกิบอกว่าสิ่งสำคัญหลังจากนี้เขาจะใช้มาตรการอย่างเต็มที่เข้มข้นเพื่อจะพาฟรอนตาเล่กลับมาเล่นให้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมทั้งเกมรุกและก็เกมรับแต่ตอนนี้พอใจเกมรุกที่กลับมายิงประตูได้ถึง5ลูกนะครับในช่วงที่ผ่านมานักเตะเหมือนจะขาดความมั่นใจไปแต่เกมนัดเจอกับซัปโปโรและชนะได้ ก็จะทำให้นักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนมีความมั่นใจกลับมาส่วนตัวพอใจนักเตะทุกคนแล้วก็พอใจบรรดานักเตะที่กลับมาลงสนามได้อีกครั้งอย่างชนาธิปแล้วก็เดลตาโอชิมะช่วยทีมได้มากจริงๆนะครับก็เป็นข้อดีเลยนะเดี๋ยวฟรอนตาเล่เนี่ยจะมีโปรแกรมนัดต่อไปนะครับลงเล่นฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพเจอโตเกียวเวอร์ดี้ในวันพุธที่ 22 มิถุนายนนี้ก็ดูกันว่าพี่เจจะได้ลงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามีโอกาสที่พี่เจจะลงอีกทีคือเป็นตัวจริงใน เจลีกสุดสัปดาห์หน้าเลยก็รอดูนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฟินเนี่ยผมไปดูที่ Yellow House ไปดูกับบรรดาแฟนๆฟรอนตาเล่แฟนๆซัปโปโรมีความสุขเห็นพี่เจชนาธิปกลับมาอีกครั้งผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงขณะที่เรื่องของเปโตรวิชกันหน่อยเฮดโค้ชซัปโปโรเสียดายอย่างมากนะครับเขามองว่าวันนี้ทีมสู้ได้ดีมากแต่สุดท้ายก็เรื่องของความผิดพลาดส่วนตัวที่ยังคงเป็นหากับซัปโปโรก็ทำให้เสียประตูง่ายๆเสีย3ประตูในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะเสียก็เสียดายเหมือนกันแต่อันนี้เชื่อว่าพอทีมเนี่ยได้เริ่มลงตัวมากขึ้นก็จะทำให้ซัปโปโรดูดีมากขึ้นแล้วกันก็จะต้องไปปรับในเรื่องของเกมรับนะครับก็รอดูซัปโปโรเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำศึกฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพรอบ3เหมือนกันนะครับเจอโคฟุในวันพุธที่ 22 มิถุนายนส่วนสุภโชคสารชาติก็ต้องรอโอกาสในการลงทะเบียนก่อนแต่ตอนนี้ให้น้องเขาได้ฝึกซ้อมกับทีมได้อยู่กับทีมอยู่ตลอดผมว่าสุภโชคจะดูดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกสุดมันเพื่อนๆมันไหมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมว่าเป็นเกมที่โคตรมันอะซัปโปโรเจอกับฟรอนตาเล่ไม่มีใครเล่นเกมรับใส่กันและยิงกันถึงแบบ 5-2 ยิงกัน7ลูกอะอีนากะอย่างนี้ยูโคบายาชิอาราโนะโอ้โหคือเป็นเกมที่5ดาวสุดๆเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและที่สำคัญในคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนวัฒน์ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกเกี่ยวกับเรื่องราวของนักฟุตบอลไทยนักฟุตบอลที่ไปค้าแข่งยังต่างประเทศช่วยกันด้วยนะครับก็หวังว่าเราจะมุ่งสู่ไป 200,000 ซับด้วยกันรวมถึงคลิปนี้มาร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปกันได้หวังว่าเขาจะไม่เจ็บและได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องคลิปนี้ผมต้องพนวัฒน์ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ